สวัสดีจ้าพ้อกันนี้แล้วก็สาวถูกแล้วมื้อนี้พามากินตำบักหุ่ง ตำมะละกอผักอะ เบิ่ง ไม่มาเป็นสวนหรอกค่ะ กินไม่หมด บ่แม่นหนอนบุ้งเด้มา ข้าวปุ้น กำลังคนทอดไข่อยู่
ก็ไข่อยู่ข้างหลังกระทะบ่ได้เอาเด้
ไม่ได้กินดอกมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อ อันนี้มีผักขา ผักขาก็คือผักสะอม ก็ยังไอตาลมันพันตื่น ผักกระถินแล้วก็ผักบุ้งลวกผักกั้นจองกั้นแจง อะไรเนี่ยบักโงเงี้ยวแล้วก็ มะแขงค่ะมาเด้อมากินกัน เธอหยิบถึงไหมผัก ยื้อโลด ไม่เป็นแนวใด
แซ่บบ่
ค่ะ
ร้านมากินที่เราสิไปถอดให้
ผักบุ้งลวก ผักบุ้งนา
เอาเพื่อนกินป่นกบ
เอากบมาบ่
มาเรื่องเห็ด
หนึ่งยังแบบ ไม่เฮียบ่ ไม่ค่อยเห็น จะแม่นอยากหลายอย่าง วันนั้นเพิ่นว่าแนวกินเต็มอยู่
เขาซื้อไข่นั่นวะ
บอกให้ออกไปข้างนอก
มากินจะไปถอดให้
มานั่งจุดไฟไว้ให้แล้ว
นี่เหรอบอก
จุดแล้ว พ่อวิทย์มา
ไปทำไม มานั่งสิ หยับมาสิ อันนั้นให้วินานั่งเธอหยับมา
เดี๋ยวไปทำไม
ของยาก
ไหนหมูมีอันน้อยๆไหม
ไม่มีหรอกมีแต่ใหญ่ๆเอาไป
มันใหญ่ คอหมูย่างร้านลุงเดี๋ยววะพ่อใหญ่แหลว
เพิ่นชื่อหยังนี่
แหลว
บ่แม่นแล้ว
ใครอ่ะ
นี่เนี่ย ตรงนี้
มันใหญ่อ่ะ เอาวางก็ได้หรอก
ลาบปลาดุกกระเสะ
พ่อใหญ่ที่เราเฮ็ดซาซาแล้วซื้อหยัง ซื้อตรงบ้านพี่อ้อนะบ้านพี่อ้อเก่าอ่ะ
พ่อใหญ่แหลว
เออย่างเสือสาเนาะ ย่างเฉื่อย
เพิ่นเห็นเราสิเพิ่นย่านเนี่ย
อืม
เพิ่นย่านบ่
หน้ามันยันบ่
อืม
ไม่เคยกินหรอก อืม
อืม
ปรุงแล้วหรอบ่นี่
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
เฮ้ยหวาน นี่ไงค่ะ กินถือบักขาม
บอกแล้วมันที่บอกเบิร์ดหรอก
ถือว่าหมด
ตำบักหุ่ง
ยังหวงก็กิน
มันมีผู้ใดมากินน้ำเฮาล่ะ
อืม แนมบ่เห็นเนาะ เอาอย่างเถิน ผักขาแมงสะอ่อน ผักขานะคะเนี่ยผักขา แซ่บบ่ สมบ่
มันงั้นๆอ่ะ
ไม่ต้องกินแล้วนะวันหลังอ่ะมาพี่นา
อืม
ไม่ต้องตำให้ตาลกินแล้ว
แซ่บอยู่
มือ อ่า
พี่วีไปหาเว่า บอกงั้นๆอ่ะ
ไข่ร่ม กินไหมไข่แดง
กิน
เอา
ประโยคคือไข่แดงนะ
กินแล้วอ้วนไม่เอา อะไรที่กินแล้วอ้วนเราไม่กิน เว้ย
จนที่เหลือแต่กระดูกแล้วยังชื่อว่ากินอยู่
เพราะว่ากินอะไรก็ไม่อ้วน
มะขามแข็ง หวานกรอบ
บักคองแข้งหยังบักแข้ง
หวานหวาน
หวานบ้านยังขม
มันหวานมันหวานเลี่ยนอ่ะบักแข็ง
บักแข้งยังวะยังบักแข้งบักแข้งอยู่จ้ะ
ไปเอาผ้า
เธอไปปั่นผ้าไว้เหรอ
แต่ก็ตอนนี้มามันโดนอะไรเนาะ
บัว
ที่เห็นใกล้ตายน่ะ
วันแล้วอ่ะ แต่ถ่ายคลิปของก็ได้6 นาทีอ่ะ เนาะ
อืม ไปผ่าชั่วโมงกว่าเนี่ย ชั่วโมง10 นาทีหรือเปล่า
มันโดนอยู่มัน เวลามันชั่วโมงก็จริงแต่มันเลย
แซ่บอยู่
อะไรแซ่บ
บ่ได้อยู่ที่คนทอดเด้ออยู่ที่คนปรุง
ดูที่คนทอดแล้วเนาะแซ่บบ่แซ่บ อืมกินหอมหอม
โหยไม่กล้า เอาตีนเตะ
เอาเตยัง
เตะก็เด็ดดิบเขา
พี่บี้บ่
เอาแม่นี่แล้ววะเอาของมากินนะ
มีเต้บ่
อือ
เอ้า
เต้ก็เต้ เคลียร์บ่
เขี่ยค่ะเขี่ยค่ะ เอา ทำไมเหมือนกินทอดไข่มีซอสเลย
ไม่ได้ใส่ซอส
นั่นแหละถึงว่าไง อืม
ฮะ
อ่ะ
ใส่น้ำปลาน้อยไปหน่อย
อัดหรือไลฟ์สดนี่
ค่ะ อาจ มันบ่เห็นดอกวินะเธอไม่ต้องย้านกองแล้วกัน
บ่นึกว่าไลฟ์สด
อืม กินหน้าผักอ่ะ
อืม บ่กิน ของบ่มีประโยชน์
พ่อค้าเหรอ
อ๋อไม่ประโยชน์ฮะ หมูอะไรบ่มีประโยชน์
ด่าว่าหมูมีประโยชน์
มีประโยชน์กับลูกในท้อง
อืมแซ่บ
พี่น้องหลายหลายในท้องกินหมูดิ
นางว่าพี่น้องพี่ใต้น่าจะหลายเบิ่งแค่ตัวพี่ใต้ก็หัวจ้อยแขแหลอยู่
เอากินอย่าง
โอ้ยหอน
มันก็บ่กินมันหยา
หมูว่ะ
อืม
ไอ้ตาลเนาะมันมักแนวหยาบๆมึนๆ หมูก็กินหมูหยาบๆ
พี่วีเป็นคนตื่นมาเด้อจังว่าพี่วี
เขาบ่กินเขาก็บอกว่าเขาบ่กินเอาห้องกินเนาะ
เนี่ยพี่วีก็กินอยู่นะ
เอาตัวนี้คือชามตื่นสวยแท้
มันตื่นหรอมั้ง
ว่าเราตื่นมาแต่เราก็เปิดห้อง
อืมตื่นแล้วล่ะแล้วดูว่าเขาไปแล้ว
บ่รู้
เพราะว่าสิไปวัด
เอาไปวัดกันไปละมั้งตอนนี้เห็นว่าเที่ยงเหรอ
อืมคำเขาเฮียเพื่ออยากกิน
ยังไงถามถึงมาแล้วน่ะ
เป็นบ่
ส่งรูปอหย่างคนนั้นเลยมันบ่อยู่ห้องไงเลย
เอาลองมันไปละ
บ่ฮอดก็มาโลดเนาะไอ้เป้นี่
ผักกระถินเอาบ่ ผักกระโดนและผักอีฮีน
ยังบ่เห็นจักใบอยู่ผักกระโดน
ไปกินบ่
บ่
นั่นแล้วนั่นแล้วถามมันถามหา
อาจารย์ยางไปซื้อกะทิ
ฮะ อาจารย์ยามไปซื้อกะทิ
อาจารย์ ว่าก็ลืมอ่ะ
เฮ้ยเป้มันกับเขามาเขาหามันไป
อืม
เออว่ะ
เขาหามันไปก่อน เดี๋ยวมันเข้ามาก่อน
เป็นอิหยังวะปากอยากอยู่แต่ท้องอิ่ม
อุ้ยเอาอีกแล้ว มาอีกแล้วอาการเนี่ย
บ่แม่นมันเป็นประจำ
บ่แม่หรอกมันเป็น
มันปากอยากแต่ว่าท้องอะมันอิ่ม
ของอิ่ม
เอาอีกแล้วอาการนี่มาอีกแล้ว
กระเพาะกระเพาะหด
คนนี้มากินไก่กันทำไม คนหนึ่งสากคนหนึ่งอยู่
แม่บอกว่าบ่กินหากินไข่เขา
อืม
กินเขาเนาะ
ใครแน่จะกินหมูกระทะ
หมูเป็นกิโลจะชวนไปกินนะ
เออใช่
เป้
แต่กินหมูกระทะเนี่ยกินได้ยังหลายไม่กินของอะไรน้อยเดียว
อยู่ไสน่ะ ซื้อมาเหรอ ฮะ คือกะทิมันนั่นแหนะ อืม กะทิอย่างเดียวบ่
มีน้ำตาลป่ะจ๊ะ
เออ
มันใส่หลายอยู่น้ำตาลใส่
น้ำตาลมีอยู่
เอาแล้วกะทิ
มันจะกะทิ เริ่มเติบกระโดนบ่เป็นหยัง
ห้ามโดน
แค่นี้ล่ะ
พอดีแล้วเฮาก็ย่อย
มันเติบว่ามันหามึงเลี้ยงบ่อยเปว่ะ
อืมไม่นานเราเปิดห้องทำนี่เปิดห้อง
อืม วันนี้วันแม่เนาะ เราต้องเข้าไปหาแม่แล้วอยู่แล้ว
แม่เราบ่อยู่
แม่เขาอยู่บ้านพุ่น
อ้าวบ่ เอ้า
เราดีขึ้นแล้วบ่
เขามาใครแน่ มื้อนี้ตาลเสร็จ
เหลือใส่กล่องจะบ่
เลอะโลดแน่บ่แม่นนี่ดอก นี่บ่อายดอกบ่แม่นนี่
ทำไมอายุมากหรอก
เออแม่ เลอะ
มันเช้าแล้วมันเลอะออกเบิดละ
ตดน้ำหอมโลด อาจารย์ตดสิบอกมันฟอดอ้อมพาเขาให้เบิ่งเด้อ
เฮ้ยเปียงบอกเขาไปหาอยู่
พี่เปียบอก
อืม
พี่วีก็ไปที่หลังนะที่ได้ไปนำ
ไม่อยาก
ฟอดมันหัวกับป้าเขาบ่
เนี่ยอีพีมันรำคาญเนาะ
สามมันแล้วแต่มันยังบอกกากาอยู่
ให้ดังจากมือแน่บ่ได้ดังซุมื้อเนาะ แต่เสียงเงียบคือผีปราสาทอะไร
แซ่บบ่พ่อค่ะแซ่บบ่
แซ่บ
แสดงว่าคนปรุงเฮ็ดแซ่บอยู่
อืม
ย่องกับขวางเองอะ
อืม
กินไข่อาจารย์นี่บ่
พี่ตายบอกให้โทรหานางคือบ่โทร
โทษละเดไอ้ตาลก็มาแล้ว
ขวางกับมากับบอกแล้วก็ นี่บอกปุ๊บไอ้ตังก็ย่างขึ้นบันไดมาแหม่
พ่อก็โทรหาไอ้ตาลก็จะอยากกินชาเขียวว่าจะให้ไอ้ตาล ไอ้ตาลก็มา
อันน่ะลูกแซ่บ
ลูกว่าอยู่ห้องอยู่ห้องเหรออยู่ห้อง
อืมอยู่ห้อง งั้นแต่ลุมมันบ่มีขาเลย
บ่แม่น เส้นนิ่มนี่
ชาเขียวเนาะ
อยู่อันนั้นนะ อันแต่ลูกยวน
ไปเปลี่ยนคือว่าบ่แซ่บชาเขียวอยู่อั่น
ชาไข่มุก ซีเจ
ซีเจ
ไม่รู้แล้วว่าท่านกิน
อืม
ข้าวหมูเซเว่นบางเก่าเนาะ
อันนั้นน่ะบ่แซ่บ
อืม
ใหญ่บ่เมื่อวาน
อันนั้นบ่แซ่บอันโกโก้ที่
มันบ่แซ่บว่ะยังว่าบ่เข้มข้น
บ่แซ่บอะ
ตลาดผู้บ่าวนางขายยามมื้อเช้านางซื้อมาสู่กินแล้ว
ใครวะ
โอ้ยพ่อใหญ่อัน
ซอย 14
พ่อใหญ่ทาแป้งขาวๆ
มีเน่นจ้างขายอยู่บ่
ขาย
กินบักลำไยบ่บ่แซ่บบ่แซ่บเที่ยวนี้เที่ยวนั้นว่าบ่แซ่บเที่ยวนี้แฮ่งบ่แซ่บกว่าเก่า
บ่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวเช้าซื้อหรอก
มันถือฝนหรือเปล่า
โลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โล10 ขีดที่ก่อน
โอ้ย
โล40
โอ้ยถืออยู่ รอบนั้นซื้อโลละ80 บาท
ซื้อใส่ตา
ตลาดพวกไอ้เตยนี่แหละ
ยัง
ไม่ใช่ที่ขายผลไม้แพงๆนะ
ไม่เคยซื้อแต่40กับ50
ลากล่องกัน
นั่นว่าป้า
ไปแล้วเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ่มีมารยาท มันจะหวัดดี
บ๊ายบายค่ะ
พายุบอกว่า